ในทุกค่ำคืนที่เราหลับตาลง คุณเคยสงสัยไหม ว่าจิตของเรานั้นเดินทางไปสู่ดินแดนใดกันแน่ พระพุทธองค์นั่นเองที่ทรงค้นพบความลับนี้ และคำตอบที่ว่านี้อาจเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการนอนหลับของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ หลายคนเลยอาจจะคิดว่าการนอนหลับเป็นเพียงการพักผ่อนของร่างกายเท่านั้น เมื่อเหนื่อยล้ามาทั้งวันอะไรแบบนั้น หรือบางทีก็เป็นแค่ช่วงเวลาที่ความฝันพาเราท่องไปในเรื่องราวต่างๆนานา ทั้งดีบ้างร้ายบ้าง คละเคล้ากันไป แต่ทว่าในมุมมองของพระพุทธศาสนาแล้ว การหลับนั้นมีความหมายลึกซึ้งยิ่งกว่าที่เราคิดเยอะเลย มันเป็นมิติที่ซับซ้อนของจิตใจที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงชี้ทางเอาไว้ เพื่อให้เราได้ศึกษาแล้วก็ทำความเข้าใจกันอย่างจริงๆจังๆ เพื่อประโยชน์อันยิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเองนั่นเอง เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับจิตของเราในยามที่เราหลับไหลนั้น มันไม่ใช่แค่ความว่างเปล่า หรือการดับหายไปเฉยๆเสียเมื่อไหร่ แต่มันเป็นกระบวนการต่อเนื่องของจิตที่ยังคงทำงานอยู่ในรูปแบบที่ต่างออกไปจากตอนตื่นเท่านั้นเอง ความฝันที่เราเห็นเป็นเรื่องเป็นราว ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์หนึ่งเท่านั้นนะ ที่เกิดขึ้นบนผิวหน้าของมหาสมุทรแห่งจิต แต่ว่ามันยังมีสิ่งที่อยู่ลึกลงไปกว่านั้นอีกเยอะเลย เป็นสภาวะที่น่าสนใจและสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นไปของเราทุกคนเลยทีเดียว ลองจินตนาการตามกันดูนะ ว่าจิตของเราเนี่ยเปรียบเสมือนนักเดินทางคนหนึ่ง ที่ไม่เคยหยุดนิ่งอย่างแท้จริงเลยสักครั้ง แม้ในยามที่เราคิดว่า เออกำลังพักผ่อนสบายๆ จิตก็ยังคงดำเนินหน้าที่ของมันอยู่อย่างต่อเนื่อง มีการสะสมประสบการณ์และพลังงานบางอย่างอยู่เสมอ พระพุทธองค์ทรงอธิบายเรื่องนี้เอาไว้อย่างละเอียดแล้วก็แยบคายมากๆ ในหลักธรรมคำสอนมากมายเลย โดยเฉพาะในส่วนของพระอภิธรรม ที่ว่าด้วยเรื่องของจิต เจตสิก รูป แล้วก็นิพพาน วันนี้เราจะมาค่อยๆไขความลับนี้ไปพร้อมกันนะ ไปทีละขั้น ทีละตอน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่าแท้จริงแล้ว เมื่อเราหลับเนี่ย จิตของเรานั้นอยู่ในสภาวะแบบไหนกันแน่ แล้วสภาวะนั้นมันส่งผลต่อชีวิตเรายังไงบ้าง เริ่มต้นจากสภาวะพื้นฐานที่สุดเลยนะ เมื่อเราหลับลึกแบบว่าสนิทจริงๆ ปราศจากความฝันใดๆมารบกวนเลย หลายคนอาจรู้สึกเหมือนทุกอย่างมันดับไป เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ใช่หรือเปล่า แต่ความจริงแล้วจิตมันไม่ได้ดับไปไหนเลย ในทางพระพุทธศาสนา ท่านเรียกสภาวะนี้ว่าภวังคจิต หรือบางทีก็ออกเสียงว่าภวังคจิต คำว่าภวังค์ถ้าพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ องค์ประกอบที่ทำให้ภพมันยังดำรงอยู่ได้ จิตในขณะนั้นก็คือจิตที่ยังรักษาความเป็นตัวตนของเราเอาไว้ เป็นกระแสที่ต่อเนื่อง คอยหล่อเลี้ยงชีวิตของเราอยู่ ลองนึกภาพตามนะ เหมือนแม่น้ำสายใหญ่สายหนึ่งเลย ที่ไหลเอื่อยๆไปอย่างสงบนิ่ง ในคืนที่ไร้แสงจันทร์แสงดาว ผิวน้ำก็จะราบเรียบ ไม่ปรากฏคลื่นลมใดๆ นั่นแหละคือภาพเปรียบเทียบของภวังคจิตที่กำลังทำงานอยู่ มันเป็นสภาวะที่จิตได้พักจากอารมณ์ต่างๆ ที่รับรู้ผ่านทางตา หู จมูก ลิ้น กาย แล้วก็ใจ ในยามตื่นเนี่ย จิตของเราจะวุ่นวายอยู่ตลอดเวลาเลย กับการรับรู้อารมณ์ต่างๆเหล่านี้ วิ่งไปเกาะเกี่ยวสิ่งนั้นบ้าง สิ่งนี้บ้างอยู่เสมอ แต่พอเมื่อเข้าสู่ภวังค์แล้ว จิตจะปล่อยวางจากอารมณ์ภายนอกชั่วคราว แล้วก็กลับมาสู่ฐานที่ตั้งดั้งเดิมของมัน เป็นเหมือนการกลับเข้าบ้านเลย พูดง่ายๆ หลังจากที่ออกไปเที่ยวเล่นมาทั้งวัน เพื่อพักผ่อนแล้วก็สะสมกำลัง ภวังคจิตนี่เองแหละ ที่เป็นตัวเชื่อมต่อที่สำคัญ ระหว่างจิตขนาดหนึ่ง กับจิตอีกขนาดหนึ่ง ทำให้ชีวิตของเรามีความต่อเนื่องกันไป ไม่ขาดตอน ไม่สะดุดลง เป็นเหมือนเส้นด้ายบางเบาเส้นหนึ่ง ที่คอยร้อยเรียงลูกปัดแต่ละเม็ดเข้าไว้ด้วยกัน แล้วคุณภาพของภวังคจิตนั้น ก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันทุกคน หรือเปล่า หรือว่าจะเหมือนกันทุกคืน ก็ไม่ใช่อย่างนั้นเสมอไป มันขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยมากๆเลย ที่เราได้สั่งสมกันมา ทั้งในอดีตแล้วก็ในปัจจุบัน เปรียบไปก็เหมือนน้ำในบ่อน้ำบ่อหนึ่ง ถ้าน้ำนั้นมันสะอาดมาแต่เดิมแล้ว เมื่อมันอยู่นิ่งสนิท ก็จะยิ่งดูใสบริสุทธิ์มากขึ้นไปอีก แต่ถ้าในบ่อนั้นมันมีตะกอนขุ่นมัวอยู่ล่ะ แม้จะดูนิ่งแค่ไหนก็ตาม ตะกอนนั้นมันก็ยังคงอยู่ รอวันที่จะถูกกวนให้ฟุ้งกระจายขึ้นมาอีกเท่านั้นเอง ดังนั้นภวังคจิตของเราทุกคนเนี่ย จะผ่องใสหรือขุ่นมัว จะสุขหรือจะทุกข์ มันก็สืบเนื่องมาจากคุณภาพจิตโดยรวมของเรานั่นเอง ที่เราได้สร้างแล้วก็ได้สะสมกันเอาไว้ ผ่านทางการคิด นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นแรกๆเท่านั้นนะ ของการเดินทางของจิตในยามที่เราหลับ เป็นสภาวะที่จิตดำรงอยู่อย่างสงบแล้วก็เป็นพื้นฐานที่สุด แต่ก็ยังไม่ใช่ทั้งหมดของเรื่องราวที่เราจะคุยกันในวันนี้ เพราะว่าแม้ในภวังค์ที่ดูเหมือนจะสงบนิ่งแค่ไหนก็ตาม มันก็ยังคงเป็นเพียงภพหนึ่งเท่านั้น ที่จิตยังต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่ ยังไม่ถึงที่สุดแห่งการพักผ่อนที่แท้จริงเลย ซึ่งนั่นก็คือพระนิพพาน แต่การเข้าใจเรื่องภวังคจิตนี่แหละ ก็เป็นกุญแจดอกสำคัญมากๆดอกหนึ่งเลยนะ ที่จะนำพาเราไปสู่ความเข้าใจในเรื่องที่มันลึกซึ้งยิ่งขึ้นไปอีก เกี่ยวกับพลังของจิตก่อนนอน แล้วก็ผลลัพธ์ที่จะตามมาหลังจากนั้น เมื่อจิตของเราพักอยู่ในภวังค์แล้ว มันไม่ได้ตัดขาดจากโลกภายนอกไปซะทีเดียว หรือว่าจากความคิดความจำต่างๆ โดยสิ้นเชิง ก็ไม่ใช่อย่างนั้น มันแค่ถอยกลับมาตั้งหลัก แล้วก็อยู่ในระดับที่ละเอียดกว่าปกติ เท่านั้นเอง ถ้าจะเปรียบเทียบจิตเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่ง ภวังคจิตก็คล้ายกับโหมด sleep นั่นแหละ ที่เครื่องมันยังคงทำงานอยู่เบาๆ ยังรักษาส่วนที่เป็นข้อมูลสำคัญต่างๆเอาไว้ แล้วก็พร้อมที่จะถูกปลุกให้กลับมาทำงานเต็มรูปแบบได้อีกครั้ง ได้ทุกเมื่อเลย ที่มีสิ่งเร้าภายนอกเข้ามากระทบ สิ่งเร้าที่ว่านี้อาจจะเป็นเสียงดังก็ได้ การสัมผัสทางกายก็ใช่ หรือแม้แต่ความคิดปรุงแต่งต่างๆ ที่มันผุดขึ้นมาเอง จากสัญญาหรือความจำเก่าๆของเรา ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละที่จะปลุกจิตให้ตื่นจากภวังค์แล้วก็อาจจะเข้าสู่ความฝันต่อไปก็เป็นได้ภวังคจิตจึงเป็นเหมือนสะพานเชื่อมที่สำคัญมากๆ ระหว่างโลกแห่งความตื่นกับโลกแห่งความฝัน แล้วก็ยังเป็นพื้นฐานสำคัญให้จิตดวงอื่นๆได้เกิดขึ้นมา แล้วก็สืบต่อกันไปเรื่อยๆ ไม่รู้จบเลยการที่เรานอนหลับอย่างเพียงพอ แล้วก็มีคุณภาพการนอนที่ดีด้วยนะ ส่วนหนึ่งเลยก็คือการปล่อยให้จิตของเราได้กลับไปพักในภวังค์อย่างเต็มที่ เหมือนเป็นการชาร์จพลังงานให้กับแบตเตอรี่ของจิตใจเรานั่นเอง เมื่อภวังคจิตได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอแล้ว จิตของเราก็จะมีความมั่นคง แล้วก็มีกำลังมากขึ้น พร้อมที่จะเผชิญกับอารมณ์ต่างๆนานาในวันใหม่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่หวั่นไหวง่าย แล้วก็ไม่ขุ่นมัวง่ายด้วย นี่คือความมหัศจรรย์อย่างหนึ่งเลยนะ ของกลไกทางจิตใจของคนเรา ที่พระพุทธองค์ทรงค้นพบเจอ แล้วก็นำมาเปิดเผยให้พวกเราได้เรียนรู้กัน เพื่อที่จะได้นำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน ให้เกิดความสุข แล้วก็ความสงบได้ เพราะว่าการเข้าใจเรื่องภวังคจิต จึงไม่ใช่เป็นเพียงความรู้ทางทฤษฎีเฉยๆ ที่เออ มันน่าสนใจดีนะ เท่านั้น แต่มันสามารถนำมาซึ่งประโยชน์จริงๆ ในเชิงปฏิบัติได้เลย เพียงแค่เราตระหนักถึงความสำคัญของสภาวะจิตนี้ในแต่ละวันของเรา ลองสังเกตตัวเองดูก็ได้นะ ในคืนไหนที่เราได้นอนหลับอย่างเต็มอิ่มจริงๆ พอตื่นเช้ามาเราจะรู้สึกสดชื่นแล้วก็กระปรี้กระเปร่ามากๆ สมองก็จะปลอดโปร่ง ความคิดอ่านต่างๆก็จะแจ่มใส นั่นก็เป็นผลมาจากภวังคจิตของเรานั่นแหละ ที่ได้พักผ่อนอย่างมีคุณภาพอย่างเต็มที่ แต่ในทางตรงกันข้ามเลยนะ หากเรานอนน้อย หรือว่านอนหลับไม่สนิท แบบว่ากระสับกระส่ายไปมาทั้งคืน พอตื่นมาก็จะรู้สึกอ่อนเพลีย แล้วก็ไม่สดชื่นเอาซะเลย ความคิดต่างๆ ก็อาจจะสับสนเลอะเลือนได้ง่าย ส่วนหนึ่งเลย มันก็เพราะว่าภวังคจิตของเราไม่สงบ ไม่ได้รับการพักผ่อนที่เพียงพอนั่นเอง ดังนั้นการดูแลการนอนหลับของเราทุกคนให้มันมีคุณภาพที่ดีอยู่เสมอ จึงเป็นสิ่งที่เราไม่ควรมองข้ามไปเลยแม้แต่น้อย เพราะว่ามันส่งผลโดยตรงต่อคุณภาพของภวังคจิต แล้วมันก็จะต่อเนื่องไปถึงคุณภาพชีวิตโดยรวมของเราด้วย แล้วนี่ก็เป็นเพียงแค่ส่วนแรกเท่านั้นเองนะ ของความลับที่มันซ่อนเร้นอยู่ในยามที่เรากำลังหลับไหล มันยังคงมีเรื่องราวของจิตที่ทางซับซ้อน แล้วก็น่าค้นหาอีกมากมายเลยทีเดียว ที่รอให้เราได้เรียนรู้กันต่อไป เมื่อเราได้เข้าใจกันแล้วว่าว่าภวังคจิตนั้นเป็นเหมือนกับบ้านพักของใจเราใช่หรือเปล่า ใช่ไหมล่ะ ในยามที่เรากำลังหลับไหล คำถามสำคัญต่อมาเลยก็คือว่า เอ๊ะ แล้วอะไรล่ะ ที่เป็นตัวกำหนดคุณภาพของบ้านพักหลังนี้ของเรา แล้วอะไรคือพลังที่ส่งผลกระทบต่อการเดินทางของจิตของเราในระหว่างที่เรากำลังนอนหลับกันอยู่ คำตอบนั้นมันอยู่ไม่ไกลจากตัวเราเลย มันอยู่ที่สิ่งที่เราเรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนหลับ หรือก็คือความคิดและอารมณ์ต่างๆ ที่เราได้เพาะบ่มเอาไว้ในใจของเรา ก่อนที่สติสัมปชัญญะมันจะค่อยๆเลือนหายไป แล้วก็เข้าสู่ภวังค์ช่วงเวลาก่อนที่เราจะหลับลงไปจริงๆนั้น จึงเป็นเหมือนกับนาทีทองที่มีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะ มันเปรียบเสมือนกับการตั้งเข็มทิศเอาไว้ ให้กับการเดินทางของจิตของเรา ในคืนนั้นเลยก็ว่าได้ หรือบางทีก็เหมือนกับการหย่อนเมล็ดพันธุ์สุดท้าย ลงไปในผืนดินแห่งจิตใจของเรา ก่อนที่มันได้พักตัวลง หากเมล็ดพันธุ์นั้นมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี ยกตัวอย่างเช่น การสวดมนต์ หรือการเจริญสมาธิภาวนา การแผ่เมตตาจิต หรือแม้แต่การนึกถึงแต่เรื่องราวดีๆ บุญกุศลต่างๆ ที่เราเคยได้ทำเอาไว้ จิตที่หลับไปก็จะเต็มไปด้วยพลังงานบวก ภวังคจิตก็จะพลอยผ่องใส แล้วก็สว่างไสวไปด้วย เมื่อเราตื่นขึ้นมาก็จะรู้สึกสดชื่น แล้วก็มีกำลังวังชา หรือหากว่าในคืนนั้นเรามีการฝันขึ้นมา ความฝันที่เกิดขึ้นก็มักจะเป็นความฝันที่ดี เป็นมงคลนิมิตที่จะนำมาซึ่งความสุขใจ แล้วก็ความรู้สึกดีๆ เมื่อเราได้ตื่นนอนขึ้นมา นี่แหละคืออานิสงส์โดยตรงเลย ของจิตที่เป็นกุศลก่อนที่เราจะหลับไป แต่ในทางกลับกัน ลองนึกภาพตามกันดูนะ หากก่อนนอนเราเต็มไปด้วยความเครียด ความวิตกกังวลต่างๆนานา หรือความโกรธแค้นชิงชัง หรือบางทีอาจจะไปเสพสื่อที่มันกระตุ้นอารมณ์รุนแรงแรงมา จิตสุดท้ายก่อนที่เราจะหลับของเรานั้น มันก็จะขุ่นมัว แล้วก็เศร้าหมองไปด้วย เต็มไปด้วยพลังงานลบต่างๆ เมื่อจิตของเราได้เข้าสู่ภวังค์แล้ว พลังงานลบเหล่านั้น มันก็จะตามติดเข้าไปด้วย ทำให้ภวังคจิตของเราไม่สงบ แล้วก็กระสับกระส่ายอยู่ตลอด มันเหมือนกับน้ำในบ่อที่ถูกคนให้ขุ่นมัว แม้จะพยายามทำให้นิ่งแค่ไหน ตะกอนมันก็ยังคงฟุ้งกระจายอยู่ดี ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือ การนอนที่ไม่มีคุณภาพเลย อาจจะมีการฝันร้ายเกิดขึ้น หรือพอตื่นมาก็ยังคงรู้สึกอ่อนเพลีย ไม่สดชื่น แล้วก็ยังหลงเหลือความขุ่นข้องหมองใจต่างๆอยู่ พระพุทธองค์จึงทรงเน้นย้ำอยู่เสมอๆเลย ถึงความสำคัญของการมีสติอยู่กับตัว แล้วก็การเจริญกุศลธรรมต่างๆ ก่อนที่เราจะนอนหลับ เพราะว่ามันไม่ใช่แค่ส่งผลกระทบต่อคุณภาพการนอนหลับของเราในคืนนั้นเท่านั้นนะ แต่มันยังส่งผลที่ลึกซึ้งไปกว่านั้นอีกเยอะเลย ครูบาอาจารย์หลายท่าน ท่านเปรียบเทียบเอาไว้ว่า การนอนหลับในแต่ละคืนของเราเนี่ย มันก็คล้ายกับการตายชั่วขณะหนึ่งเลยนะ หรือบางทีก็เป็นเหมือนการซ้อมตายเล็กๆ ที่เราทุกคนจะต้องเผชิญอยู่ทุกวัน เป็นคำเปรียบเทียบที่ชวนให้พวกเราได้ฉุกคิดขึ้นมา แล้วก็ไม่ประมาทในการดำเนินชีวิต เพราะว่าในความเป็นจริงของชีวิตแล้ว มันไม่มีใครเลยที่จะสามารถรู้ได้ล่วงหน้า ว่าเมื่อเราหลับตาลงไปในคืนนี้ เราจะได้ลืมตาตื่นขึ้นมา พบเจอวันใหม่อีกครั้งหรือเปล่า ชีวิตของคนเรานั้น มันมีความไม่แน่นอนเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ความตายมันสามารถมาเยือนเราได้ทุกขณะจิตเลยนะ แม้ในยามที่เรากำลังหลับไหลอยู่อย่างสบายก็ตามที ถ้าหากว่าคืนนั้นมันเป็นคืนสุดท้ายของเราจริงๆแล้วล่ะก็ สิ่งที่เรียกว่าจิตสุดท้ายก่อนตาย หรือที่ในทางธรรมะท่านเรียกว่าจุติจิต ก็จะเป็นตัวกำหนดทิศทางโดยตรงเลย ของการไปเกิดใหม่ของเราในภพภูมิข้างหน้าต่อไป ซึ่งจุติจิตนี่แหละ มันมักจะได้รับอิทธิพลอย่างใหญ่หลวงเลย จากสภาวะจิตที่เราคุ้นเคยกับมันมาโดยตลอด แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลย คือจิตในขณะสุดท้ายจริงๆ ก่อนที่ชีวิตของเราจะดับลงไป ดังนั้นหากจิตสุดท้ายก่อนนอนของเราในแต่ละคืนมันเป็นจิตที่ผ่องใสแล้วก็เป็นกุศลอยู่เสมอมันก็จะเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆเลยนะถ้าหากว่าสิ่งที่เราไม่คาดคิดมันเกิดขึ้นมาจริงๆจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีแล้วย่อมมีโอกาสที่จะโน้มเอียงไปสู่สุคติภูมิได้มากกว่าอย่างแน่นอนคำว่าอาจถึงนิพพานหรืออบายที่ได้กล่าวถึงไปในตอนต้นๆนั้นมันไม่ได้หมายความว่าเราจะบรรลุนิพพานได้เลยหรือว่าจะต้องตกนรกทุกครั้งที่เราหลับไปก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะแต่มันเป็นการชี้ให้พวกเราได้เห็นถึงสิ่งที่เรียกว่าทิศทางแล้วก็ศักยภาพของจิตที่ได้รับการฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจิตที่ได้รับการหมั่นฝึกฝนอยู่เสมอให้อยู่ในกุศลธรรมทั้งหลายให้คุ้นเคยอยู่กับความสงบแล้วก็ความสว่างย่อมจะมีทิศทางที่โน้มเอียงไปสู่ความพ้นทุกข์ได้หรือที่พวกเราเรียกกันว่าพระนิพพาน การหลับของจิตเช่นนั้นมันก็เป็นการพักผ่อนที่เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ความเบาสบายเป็นบาทฐานสำคัญของการตื่นรู้ได้เลย ส่วนจิตที่ถูกปล่อยปละละเลยไปให้มันไหลเลื่อนไปตามอำนาจของกิเลสตัณหาไม่ว่าจะเป็นความโลภความโกรธหรือความหลงก็ตามทีมันย่อมจะมีทิศทางที่โน้มเอียงไปสู่ความทุกข์ได้ง่ายแล้วก็อาจจะไปสู่อบายภูมิได้ซึ่งก็คือภพภูมิที่ไม่เจริญพูดง่ายๆ แม้ในยามที่เราหลับอยู่ก็ตามจิตมันก็อาจจะยังคงเร่าร้อนแล้วก็กระสับกระส่ายอยู่ไม่สามารถพบเจอกับความสงบที่แท้จริงได้เลย เมื่อเราได้ทราบกันอย่างนี้แล้วเราก็จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่าการนอนหลับของเราในแต่ละคืนมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะจริงๆแล้วมันเป็นโอกาสทองในแต่ละวันของเราเลยทีเดียวที่เราจะสามารถฝึกฝนแล้วก็ยกระดับจิตใจของเราเองได้อย่างง่ายดายมากๆเพียงแค่เราใส่ใจกับช่วงเวลาก่อนที่เราจะนอนหลับสักเล็กน้อยเท่านั้นเอง แล้วทีนี้หลายคนอาจจะถามว่าเราจะทำยังไงได้บ้างล่ะเพื่อที่จะสร้างจิตสุดท้ายก่อนหลับของเราให้มันเป็นกุศลแล้วก็ส่งพลังได้มากที่สุดคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็แนวทางปฏิบัติจากครูบาอาจารย์ทั้งหลายท่านก็ได้ให้คำแนะนำที่ทั้งเรียบง่ายมากๆแต่ว่ามันได้ผลอย่างน่าอัศจรรย์เลยทีเดียวไว้หลายวิธีด้วยกัน ประการแรกเลยนะ ก็คือเรื่องของการสวดมนต์ เราสามารถเลือกบทสวดมนต์ที่เรารู้สึกคุ้นเคยก็ได้ หรืออาจจะเป็นบทสวดที่ทำให้เรารู้สึกสงบใจได้ ยกตัวอย่างเช่น บทพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ หรือจะเป็นบทแผ่เมตตาที่พวกเราคุ้นเคยกันดี หรือจะเป็นบทกรณียเมตตสูตรก็ได้เหมือนกัน การสวดมนต์นี่แหละ มันจะช่วยทำให้จิตของเราจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เป็นกุศล เป็นเรื่องดีๆ แล้วก็จะช่วยสร้างพลังงานบวกให้เกิดขึ้นในใจเราได้ด้วย ประการที่สองก็คือการเจริญสมาธิภาวนา อันนี้ไม่จำเป็นต้องทำเป็นเวลานานเลยนะ เพียงแค่ประมาณ ห้า นาที หรือ สิบ นาทีก่อนนอนก็เพียงพอแล้ว เราอาจจะนั่งในท่าที่เรารู้สึกสบายที่สุด แล้วก็กำหนดรู้ลมหายใจเข้า ลมหายใจออกของเรา อาจจะดูลมหายใจที่ปลายจมูกก็ได้ หรือว่าจะดูที่ท้อง มันพองขึ้นยุบลงก็ได้เหมือนกัน ทำอย่างเบาสบายนะ ไม่ต้องไปบังคับมัน การทำสมาธิแบบนี้ มันจะช่วยทำให้จิตของเราสงบลงได้เยอะเลย แล้วก็จะช่วยให้เราปล่อยวางจากความคิดที่มันฟุ้งซ่านต่างๆได้เป็นอย่างดี ประการที่สามก็คือการแผ่เมตตาจิตออกไป หลังจากที่เราสวดมนต์หรือทำสมาธิเสร็จแล้ว ให้เราตั้งจิตของเราแล้วก็แผ่เมตตาออกไปยังตนเองก่อนเลย ขอให้ตัวเราเองมีความสุขแล้วก็ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวง จากนั้นก็ค่อยๆแผ่ความปรารถนาดีนี้ออกไปยังบุคคลอันเป็นที่รักของเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวหรือว่ามิตรสหายก็ตามที แล้วก็ขยายความรู้สึกดีๆนี้ออกไปสู่เพื่อนร่วมโลก แล้วก็สรรพสัตว์ทั้งหลายด้วย แบบไม่มีประมาณเลยนะ ยิ่งกว้างยิ่งดี การแผ่เมตตาแบบนี้มันจะช่วยลดละความเห็นแก่ตัวของเราลงไปได้เยอะ แล้วก็จะช่วยเติมเต็มหัวใจของเราด้วยความปรารถนาดีอย่างแท้จริง ประการที่สี่ก็คือการระลึกถึงความดีงามต่างๆ หรือที่ในทางธรรมะท่านเรียกว่าอนุสติ เราลองทบทวนดูนะ ถึงสิ่งดีๆต่างๆที่เราได้ทำไปในวันนั้น ไม่ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อย หรือว่ายิ่งใหญ่เพียงใดก็ตามที ยกตัวอย่างเช่น การให้ทาน การช่วยเหลือผู้อื่น การพูดจาที่ไพเราะอ่อนหวาน หรือว่าการรักษาศีลของเราเอง การนึกถึงความดีเหล่านี้ มันจะทำให้จิตใจของเราชุ่มชื่นขึ้นมา แล้วก็จะเกิดความภาคภูมิใจในตนเองอย่างถูกทางด้วย แล้วก็ประการที่ห้าซึ่งสำคัญมากๆเลยก็คือการปล่อยวาง เรื่องราวใดๆก็ตามที่มันยังคงค้างคาใจเราอยู่ หรืออาจจะเป็นความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หรือแม้แต่ความผิดพลาดต่างๆที่มันเกิดขึ้นไปแล้วในอดีต ให้เราบอกกับตัวเองเบาๆว่า เอาล่ะ พักไว้ก่อนนะ เรื่องนี้พรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ก็แล้วกัน เราต้องฝึกที่จะปล่อยวางภาระทางใจของเราลงบ้าง ก่อนที่เราจะวางภาระทางกายของเราลงนอนในแต่ละคืน การปฏิบัติเหล่านี้มันไม่ได้ยากเกินไปเลยใช่หรือเปล่าล่ะ เราสามารถเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ หรือว่าจะทำหลายๆอย่างรวมกันไปเลยก็ได้เหมือนกัน เอาตามความสะดวก แล้วก็ตามจริตนิสัยของเราแต่ละคนเลย สิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือ การทำอย่างสม่ำเสมอ จนกระทั่งมันกลายเป็นอุปนิสัยที่ดีของจิตใจเราไปเลย เมื่อเราได้ฝึกฝนจิตใจของเราเอง ให้มันคุ้นเคยอยู่กับความดี แล้วก็ความสงบอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เราจะนอนหลับเป็นประจำทุกคืนแล้ว เราจะพบกับการเปลี่ยนแปลงที่มันน่าทึ่งมากๆเกิดขึ้นกับตัวเราเลยนะ มันไม่เพียงแต่การนอนหลับของเราจะมีคุณภาพดีขึ้นเท่านั้น หรือว่าเราจะฝันดีบ่อยขึ้น แล้วก็ตื่นมาด้วยความสดชื่นมากขึ้นเท่านั้นนะ แต่ว่าจิตใจของเราโดยรวมทั้งหมดเลย มันก็จะค่อยๆเข้มแข็งขึ้น แล้วก็จะอ่อนโยนลง แล้วก็จะมีความสุขได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยด้วย นี่แหละคือ ปัญญาอันล้ำค่าจากคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่เราทุกคนสามารถนำมาปรับใช้ได้จริงๆ ในชีวิตประจำวันของเราเลยนะ มันสามารถเปลี่ยนช่วงเวลาที่ดูเหมือนจะธรรมดามากๆ ของการนอนหลับในแต่ละคืน ให้กลายเป็นการปฏิบัติธรรมที่มันทรงคุณค่ามากๆขึ้นมาได้ มันเป็นการลงทุนทางจิตวิญญาณอย่างหนึ่งเลย ที่เราไม่ต้องใช้เงินใช้ทองอะไรใดๆเลยแม้แต่น้อย เพียงแค่เราใช้ความตั้งใจจริง แล้วก็ความสม่ำเสมอของเราเท่านั้นเอง เอาล่ะ มาสรุปหัวใจสำคัญของเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันในวันนี้อีกครั้งนะ อย่างแรกเลยก็คือ การนอนหลับของเราเนี่ย มันไม่ใช่แค่การพักผ่อนทางร่างกายเฉยๆ แต่มันเป็นช่วงเวลาที่จิตของเรายังคงทำงานอยู่ ในสภาวะที่เราเรียกว่าภวังคจิต อย่างที่สอง จิตสุดท้ายก่อนนอนของเรา มันมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยนะ มันเป็นตัวกำหนดคุณภาพของภวังคจิตของเราโดยตรง แล้วมันก็ยังเป็นตัวกำหนดทิศทางของจิต ในยามที่เราหลับไหลด้วย อย่างที่สามการฝึกฝนจิตของเราให้เป็นกุศลอยู่เสมอ ก่อนที่เราจะนอนหลับ ยกตัวอย่างเช่น การสวดมนต์ การทำสมาธิ หรือการแผ่เมตตาจิต มันจะช่วยทำให้เราหลับเป็นสุข แล้วก็ตื่นมาด้วยความสดใสมีพลัง แล้วมันก็ยังเป็นการเตรียมความพร้อมที่ดีมากๆสำหรับทุกสถานการณ์ในชีวิตของเราด้วย แล้วก็อย่างที่สี่เลย การที่เราได้เข้าใจเรื่องราวทั้งหมดนี้ มันก็เป็นการนำเอาปัญญาทางพระพุทธศาสนา มาใช้ในการพัฒนาตนเอง แล้วก็ยกระดับจิตใจของเราให้สูงขึ้น เพื่อสร้างชีวิตที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ด้วยตัวของเราเองเลยนะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน ลองนำเคล็ดลับง่ายๆเหล่านี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันของท่านกันดูนะ ในค่ำคืนนี้ก่อนที่ท่านจะนอนหลับ ลองเลือกสักหนึ่งวิธีก็ได้ ในการกล่อมเกลาจิตใจของท่าน แล้วก็ลองสังเกตความเปลี่ยนแปลงดีๆ ที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านดู แล้วท่านล่ะ มีวิธีดีๆอะไรบ้างหรือเปล่า ในการเตรียมตัวเข้านอนในแต่ละคืน เพื่อให้จิตใจของท่านสงบลง แล้วก็ทำให้ท่านหลับเป็นสุขได้ ลองแบ่งปันประสบการณ์ดีๆของท่าน ไว้ในช่องคอมเมนต์ด้านล่างนี้ ให้พวกเราได้อ่านกันบ้างนะ เพื่อที่มันจะเป็นประโยชน์ แล้วก็เป็นกำลังใจที่ดี ให้แก่เพื่อนๆผู้ร่วมเดินทางท่านอื่นๆของพวกเราด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านได้พบกับความสงบสุขอย่างแท้จริง ในการพักผ่อนในค่ำคืนนี้ แล้วก็ขอให้ท่านตื่นขึ้นมา ด้วยจิตใจที่เบิกบานแจ่มใส มีพลังในการสร้างสรรค์แต่สิ่งดีๆ เพื่อตนเองแล้วก็เพื่อโลกรอบข้างของเราทุกคน ด้วยธรรมะนำทางเสมอไปเลยนะ ในทุกค่ำคืนที่เราหลับตาลง คุณเคยสงสัยไหม ว่าจิตของเรานั้นเดินทางไปสู่ดินแดนใดกันแน่ พระพุทธองค์นั่นเองที่ทรงค้นพบความลับนี้ และคำตอบที่ว่านี้อาจเปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการนอนหลับของคุณไปตลอดกาลเลยก็ได้ หลายคนเลยอาจจะคิดว่าการนอนหลับเป็นเพียงการพักผ่อนของร่างกายเท่านั้น เมื่อเหนื่อยล้ามาทั้งวันอะไรแบบนั้น หรือบางทีก็เป็นแค่